ตื่นเช้ามาตื่นจากมดเช้านี่คือเช้าแล้วจะอไปเดินเล่นกันน้ำไปเดินเล่นจะให้ดูชนบทชาวรัสเซียนะะควันนี้มีนักหน้าซื้อเนี่ยแต่เด็กอะไรหรือรัสเซียพัวยู่งงนอะไรเสร็จในวิทยาลอยชวนยวนจุดตูดถังอะไรแล้วไะสอบประชานไดิยายเอานะมา แสงขึ้นแล้วแต่ว่าหนาวนะฮะนี่นก็ยกกันยันเดน้ำมาดูล่างอ่ะน้ำมาเฮึบะน้ำมาดูหน้าอนะ่ะอยู่บ้านนะฮะฟาบะไปแล้วเงี้ยกาเงี้ยเงี้ยเอ้านี่มันก็ยังไม่ถือขั้นน้ำแข็งแล้วมาปีง่ะสิเราให้นานิงกาเต็องอะสิสัปปะชนีกนอาอีมาเฮ้ดูนะฮะ กาลันเริ่งแม่คันนี้หรือเปล่าเขาเรียกแม่คันนี้สนโนว์โอเคนี่ฮะนี่เงียบเงียบกิ๊บไม่รู้ตื่นหรือยังหรือว่าไปทางงาำหมดแล้วไม่รู้นี่คือบ้านนะฮะน,ะนะ่ารักน่ารักนี่ค่ะคือน่ารักเสียารักเสียชอบหายยุงอันเดียรักเสียผูรอเนี่ยเราจุดทัก 나네 n 아 ne abo 투투래 i lo 가 o tu 로 u lo 비 a j i 이 a 니 g 이 o n g 이 a ngam y e 동 o h e s 이 t a t 비 o 래 nyun so ne biho inye ho miya galo. d 가 ก็โดนว่าเหรอนดน่ยยลุมงไลุงแล้วโจูัโจถาจีอย่นู้นอ่ะเคไปต่อไปกันต่อนะะ a m ก a ม a ามา m าสิีเมิชาธนุยาไม่ได้ล่ยันนะะธนุยาเป็นยเป็นดี หมู่บ้านคารนาันนะส่วนมาก like, ็จะเป็นบ oh. oh! oh. ้านชั้นเดียวนี่คือบ้านใหม่ๆเลยสองชั้นจะไม่ค่อยมีอะย่เฮ้ยเดือะครับผู้น่ายุ่งออแต่ขอนเายุ่งออยุ่งออแต่จงอะแต่ลุลูเลยล่ะนี่นี่ช้าน่ะทีนี้อ่าน้งามอย่างงั้าก็ตอนตนตานะเราน่าตาละส่วอยงไหน้ามือหน้ามือหน้าอะไรไม่ตึกงแต่จุดฐากับตงเพราะติานี่แห้วก็เลยพอียช้นแต่ตุวถานบอกกูรู้น้าหน้ามือจ้อยแล้วมือหน้าขนหน ยามาดามา่ยามาดามัวสลไปขั้วเนี่หละยามาดามเนอีกอะไรล้ันนั้อ้ยูยูอเรื่องอัเาจะเี้ยงดามายางอ่ะเาจะเาอนยา่ยามงอะไโอคอเคโอเอเอเคโอโอเคโอเอเนโโโอเคเอเเนโโเเเเโ

ไม่ม okay. okay, uh, ีอะไรพู๊โอเคแค่นี้ก็ลาไปตรงนี้นะคะคลิปอ่าเดี๋ยวมีชอบไปเกันนักเที่อวมีนี่อ่าเหสนุ่นอะไรที่เยอะๆเยอะโอเคแล้วทูแล้วเน่เดย์ดยพาบีฮอร์เลยมาเดย์ทำไมฮะเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนที่แบบว่าน้่มแขนอย่เนี้ยนะคะสนุ่เออไม่ใช่แล้วอะไร Hi mát, hi mát tên mình nó đều có gọi là ồ ồ Bye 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 <laughs>